สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตแบ่งปันเคสเกี่ยวกับน้องผู้ชายคนหนึ่งอะนะคะ
ค่ะ
ที่น้ำหนักตัวเนี่ยขึ้นไปประมาณ เกือบ140นะคะ เคสเนี้ยจริงๆเป็นรุ่นน้องที่สนิทกันมาก แล้วก็ดูแลกันมานาน แต่ว่าคือก็ได้แต่เตือนน้องว่าเฮ้ยน้ำหนักเกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนวันนึงเนี่ยน้องรู้ว่าปูเป้เนี่ยทำธุรกิจเจลจากที่เห็นในโซเชียลต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีโอกาสได้ทานข้าวกันก็เลยคุยกันว่า โอเคมันคืออะไรยังไงเราก็เล่าให้น้องฟัง คราวนี้น้องก็เลยเล่าว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพว่า หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ มีอาการ1หัวใจเต้นผิดจังหวะ2ก็คือ คอเลสเตอรอลไขมันLDL คือทุกอย่างเนี่ยไตรกลีเซอไรด์นู่นนี่นั่นก็คือ over ทุกอย่างเลย อย่างที่บอกว่าน้องน้ำหนักเกือบ140เลยอะค่ะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งของน้องเนี่ยก็คือว่า ด้วยความที่เขาทำอาชีพเป็นทนายความนะคะ ก็ นอนน้อยเครียดนะคะ ก็จะมีภาวะแบบมีขับรถแล้ววูบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วนะ คืออันเนี้ยอยู่ร่างกายคือแบบ crisis แต่ว่าที่ปูเป้ห่วงอย่างแรกเลย เพราะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยมันคงไม่ได้ลงได้เร็วๆ เบื้องต้นก็แนะนำตัว HRT นะคะ ให้น้องดูแลเรื่องไขมันคอเลสเตอรอล แล้วก็ให้เลือดให้การทำงานของเลือด ซึ่งมันจะส่งผลกับหัวใจก็ให้น้องดูแลเรื่องหัวใจก่อนเลยอย่างแรก เพราะว่าพอน้องมีภาวะพักผ่อนน้อยอะค่ะ แล้วมีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติรวมถึงน้ำหนักเกินเนี่ย ก็กลัวจะเป็นพวกแบบไขมันอุดตันหรือว่าหัวใจวายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแนะนำน้องให้ทาน HRT นะคะ แล้วก็ทาน UMI เพราะว่า มีความเสี่ยงจะเป็นเบาหวาน หมอให้กลับไปปรับปรุงความประพฤติและพฤติกรรม <laughs> ก็คือเหมือนโค้งสุดท้ายก่อนเบาหวานแล้วแหละ คิดว่าไม่น่ารอด คิดว่ายังไงเนี่ยน้องจะต้องโดน take ยาแบบเบาหวานแน่ๆค่ะ ด้วยความที่น้องตัวใหญ่มาก แล้วก็ ค่อนข้างแบบ ทานอาหารก็ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะด้วยความเป็นทนายงานยุ่งเนาะ พอปูเป้แนะนำ UMI ไปแนะนำ HRT ไป แล้วก็ช่วงแรกเดือนแรกเนี่ยมีแนะนำ EXO เพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นว่าน้องนอนน้อย1 เดือนผ่านไปก็เริ่มดีขึ้น การนอนหลับดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็น้องรู้สึกว่า ภาวะเหนื่อยคือบางขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย คือเริ่มได้จากความรู้สึก แต่ว่ามันยังไม่ถึงวันที่น้องนัดคุณหมอ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานน้อง เพิ่งโทรมาด้วยความดีใจก่อนว่า เจ้ Amazing มากเลย ผลเลือดผมดีขึ้นทุกอย่างจนหมอถามว่าไปทำอะไรมา ก็คือน้องทานเจลมาแค่2 เดือนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ คอเลสเตอรอล LDL ทุกอย่างแบบดีขึ้นหมดจาก 200 กว่าเหลือ 170 คือมันเป็นที่น่าพอใจในระยะเวลาแค่ช่วง period เดียวที่คุณหมอนัดอะค่ะ ภาพรวมคือดีขึ้นมาก ก็คุณหมอก็มี suggestion แค่ว่าให้ลดน้ำหนักลง ให้ออกกำลังกายเพิ่มก็จะยิ่งดีขึ้น ซึ่งแบบเราก็ดีใจมากเพราะว่าก็เลยบอกว่าอันนั้นช่วยส่งผลเลือดมาให้เจ้ดูหน่อย คือมันดีขึ้นทุกตัวจริงๆเลยอะค่ะ แบบคอเลสเตอรอล LDL อะไรพวกนี้ก็คือลดลงหมดเลย ก็รู้สึกภูมิใจเพราะว่ายิ่งเป็นคนใกล้ตัวค่ะ แล้วเราดูแลเขาแล้วก็ เขาดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด แล้วเขาโทรมาแล้วแชร์เองโดยที่แบบโทรมาเหมือนแบบเจ๊เนี่ยผมเพิ่งหาหมอเสร็จเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกแบบพอเราเห็นคนใกล้ตัวเราเราแนะนำไปแล้วเหมือนแบบเราแนะนำสิ่งดีๆให้เขาอะเราก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยให้น้องสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็น้องก็มีออเดอร์ต่อเนื่องค่ะ ก็นี่ก็เพิ่งมีออเดอร์มา แล้วก็เริ่มแนะนำให้แฟนทานอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือเริ่มค่อยๆแบบดูแลคนที่บ้านเขาด้วย คือก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้ามีสุขภาพอะไรก็น้องก็จะคิดถึงเรา ก็จะมาถามอะไรอย่างเงี้ย ก็ ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ ที่รู้สึกว่า เหมือนพอเราอยู่ตรงนี้เราได้แนะนำสิ่งดีๆ ได้บอกต่อสิ่งดีๆ แล้วก็ดูแลคนใกล้ตัวก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นหนึ่งในครอบครัวของเจลพลัสนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.